สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องมินค่ะกับคุณพ่อค่ะ
ครับผมผมพุทธครับผมหนุ่มอุบลคนโกพุ่งละโลกีโพใหญ่ครับผมวันนี้เรากลับมาพอกันครับช่อง
Wootdy กินแซ่บกินนัวค่ะ
ครับผมมาพอกันคือเก่าครับพี่น้องมาพอกันอีกเช่นเคย
เช่นเคยนะคะ
ครับผมแต่เมื่อวานนี้บ่ได้มาน้ำลูกให้ลูก
ก็
สามคนเลยเมื่อวาน <laughs> คลิปก่อนครับพี่น้องให้ลูกลงอย่างเดียวเลย
วันนี้น้องมินนะคะ จะพามากินปลาหมึกย่างเป็นตัวนะคะ
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
อือหื อ หยดน้ำลายขนาดพี่น้องเลย
มาลงมือกันเลยดีกว่านะคะ
กินกันตอนเย็นๆครับผมมากินกันเลยครับพี่น้อง
คุณพ่อตัดให้น้อง
กินน้ำกัน
อุ้ยคุณพ่อตัดให้น้องมินนะคะ
มาเนี่ยพอตัดให้อือหือ
<laughs>
คนนี้ดูดิดูดิ นะครับพี่น้องเอ้ย
เอาปากมันออกยังคะเนี่ย
เหลืองโอ้ยหอยเลยพี่น้อง
คุณพ่อคะ
ครับ
เอาปากมันออกยังคะ
ปากแมวออกแล้ว ตรงปากตรงนั้นมันแข็งๆเอาฟันมัน แมวออกเรียบร้อย ครับพี่น้อง ว้าย อยากกินนะพี่น้องอยากกินแล้ว ยิบเลยลูกยิบเลย
คิดว่าคุณพ่อว่าเดียว
<laughs> กินได้เลย โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้อง ได้กินน้ำจิ้มเนี่ยน้ำลายแตกออกปากแตก สุดยอดเลยครับพี่น้อง อื้อหือพี่น้อง ตกติกพี่น้อง <coughs> เขาก็เหลือ แซ่บครับผม นะครับพี่น้อง กินน้ำกันนะครับเด้อ
น้ำจิ้มรสเด็ด เด็ดนะคะ
สุดยอดมากเลยนะลูกน้ำจิ้มเนี่ย ปลาหมึก นี่ครับพี่น้อง เป็นไงบ้างลูก
เผ็ดค่ะ
เทน้ำนะ ในบรรยากาศตอนค่ำครับวันนี้ บรรยากาศเย็นๆครับพี่น้อง ฝนสิตกเมื่อกี้บ่ตกไคอยู่
พอมันออกไปเดินเล่นนะคะฝนก็ตกนะคะพอเข้าบ้านมาเสร็จ หยุดค่ะ
หยุดเลย ฟ้าฮ้องครึ้ม
ละอายใจค่ะ อยากกินอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอตัดให้กันนะ นี่ นี่เลยหนวดมัน อื้อหือ แซ่บเลยครับพี่น้อง
เราเอามากี่ตัวนะคะคุณพ่อคะ
ทั้งหมดเลย 10 ตัว เราเอามากินแค่ห้าตัว แซ่บนะครับพี่น้อง
นี่ก็จะไปเดินเล่นบนท้องคุณแม่นะคะ จัดเลยค่ะ
อ่ะ มาเออ อื้อหือ หมดเลยครับ คือตัวใหญ่กว่าตัวแรกว่ะ คือกินไปเลยครับ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บๆ เนาะลูกเนาะ แซ่บมากเลย นี่ครับพี่น้อง จวดจัดจวดจัดมากเลย โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ มัน ถ้ากินเผ็ดจะเป็นจั่งซี้ดอก แฮมไม่แฮมอยู่เบิดมื้อเลยพี่น้อง โอเค เน้นๆ นะครับ เป็นไงเนาะ คำใหญ่ๆ โพดพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่สุดนะคะ
เต็มปากพี่น้อง เต็มคำเลย เขียวเลย
ฝนกำลังมาเลยนะคะ คุณพ่อเหงื่อไหลนะคะ
พ่อเผ็ด <coughs> หาเผ็ดจะเป็นจั่งซี้โลด เหงื่อไหลมาแต่หัวไปเลยพี่น้อง โอ้ย ใครจะเป็นยัง
<coughs>
ว้า สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กินผักดีพี่น้อง เผ็ดมาก
เผ็ดมากเลย เผ็ดมากแบบ คุณพ่อทำอย่างนี้เหรอคะ <gasps> ไฟออกจากปากค่ะ เคยเห็นนะคะ
ไฟลุกด้วยเนี่ย ปลาตัวใหญ่เลยพี่น้อง ฮัลโหล กินกัน ตัวใหญ่ไปเลย โอ้ ตัวใหญ่ยังไม่เอาเลย
อื้อหือ กินคนเดียวเผ็ดแล้วนะคะ
มันเผ็ดอะ ขนาดชุดกินเหงื่อยังไหลอยู่ครับพี่น้อง โอ้โหเหงื่อนี่ไหลบ่หยุดอีหลีเด้อบัดนี้
อื้อหือ ตัวใหญ่มากค่ะ
กินคักๆเลย เผ็ดเด้อพี่น้อง พี่น้อง เผ็ดมากพี่น้อง อย่างกำลัง ยำดีพี่น้อง บ่เหนียว
กัดมือตัวเองค่ะ
กัดมือเจ้าของ กินอะไรกัดมือเจ้าของ
อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
เหงื่อไหลเข้าตาพี่น้องเอ้ย เป็นไงลูก โอ้ยเหงื่อไหลใส่ตาพี่น้อง
ก็อิ่มแล้วนะคะ
<coughs> โอ้ยจังเพชรพี่น้อง <coughs> ครับผม
ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Wootdy กินแซ่บกินนัวด้วยนะคะ
ครับผมครับผมลาแล้วครับพี่น้อง ฝากพี่น้องนำนะครับผม
ติดตามพวกเราได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะ
ครับ ครับผมติดตามมาได้สองช่องทางครับพี่น้องจะไหนก็อย่าลืมกันนะครับเนาะ
วันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคันรวยร่ำร่ำรวยๆนะคะที่มารับชมน้องมีนกับพ่อวูดนะคะ
คร บ ครับผม ครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับเด้อถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ